गाथमियाना से गुन निब दू तुमा म्या म्या खुशी लाइन के पल हेलो बजी ने सब गुने धूला मे सब फे ना हमें खा เออเนี่ยว่างแดงนะคะว่างหอมแดงภาษาไทยเนี่ยภาษาไทยนะว่างหอมแดงแล้วคุ้งอะไรหรอกุกุนนี่อเดียเชกุนนี่แล้วคุณไม่น่เออเชกุนนี่ไม่เน่อช้อนนี้ว่างหอมแดงแล้วคุงอะไรหรฟางแดงแล้วคุยังอ๋อ เฮ้ยแล้วประตจีนเนอ่ยาลนีตู้ดูจอมาเด้อมยามายามาต้ดูดยตียตีเดิกันผข้าไปเข้าไยแล้วใกล้จะถึง ฤดูการไข่แดงแล้วนะคะประเพณีใหม่ประเพณีประเพณีอะค่ะไข่แดงเราก็เลยมาขุดนี่ว่างว่างหอมแดงนะคะนี่อันนี้คือที่เราจะเอาไปทำอะไรนะไข่แดงนะตำให้มันละเอียดแล้วก็ไปต้มกับไข่แล้วไข่มันจะเป็นสีแดงนะคะเนี่ย เราปลูกไว้ที่ไล่ปลูกเองธรรมชาติโอ้ลนาเหมือนเจสวยงามมากดูลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเลยเอาแต่ลูกสวยๆลูกใหญ่ๆลูกเล็กๆแล้วก็ปลูกไว้ที่เดิมเดี๋ยวมันก็จะขึ้นมาใหม่อีกนะคะไว้ใช้ปีหน้าอีก יום יעמלה ישנו, נבומה, הלו, בא אונדה שי, אונדה שי, תבואי נבודו נגו, אין מה? เราขุดต้นสองต้นก็พอใช้แล้วค่ะมันไข่แผงสองแผงนิดแดงเลยนะแล้วใช้แค่ขุดแค่ต้นสองต้นก็เนี่ยเนี่ยเราเอาปริมาณเท่านี้ก็พอแล้วนะคะไข่สองแผงอะ แดงมันจะแดงมากเลยที่เราไว้ทำไข่แดงกันนะคะนี่ต้นเป็นแบบนเหมือนต้นหอมแหละหัวผือดรับบัวอะ่ารผือกก็แล้ก็อีผูดองถั่วเพชรทองพิณุกัเพชรทองน้องโอ้โเฮ้

lúc gửi mà, hey, àyo, cô mẹ mà hái đi xem ở đây là nào, Ô, mô ha rồi, là. hay oh, nó, no? okay, so แหนดุจนะละขานาลอเวมีไงหยิงที่คินนะคะเก็บหมดส่งวโลอะจ๋อแหนะองายออลอดูเมเลยอะแหจนะดิชาวงะอานาซาเนอามยาลาบิโคเนอามยาชิราอามยาลอฮาลาบิโคเนมซิมาองงอยามิซิอลอ phải lo cái người ừ ủa quá là lăng ngó anh à mà hôm qua mua số nhà hết đàn ôm ha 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 আমাৰ নিম দিয়া আহো বঙাহে জালেচোন আঙাই মই দে নুমে নে হম তই আমাৰ হম ফেৰং আছে মিনি নাহে জালে আমা বিমা আদা বিদা দি থোৱা হেঁতা নোৱাৰা ৰে

কৈছে যে মাঙা মাজে দে কৰা মিছিলে বোধে লেমেঙা কেনি না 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 নানা ইজন আহিবি কমেঙা কৰা মোৰ আনালে মিয়া না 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 নানা আহো কৰা

လလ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 ဆီယဆီယဆီယဘောဒန်ငါဟာဘောဒန်ငါအိုးနနကကဒုံးအောင်မဝီဟိုယဆွာလေးလေဆဂရအိရှစ်စူနာဘာချွန်ယားဆဂခုမီမနာကတဲ့ဆဲမလာယောဟဲလိုကပောလေဘိနယ်ဆဂဘာတဲ့ထရခုံးလိုက်လေမမနောင်းယလေးလေကေယဆူမီကဒုဂျိနယ်ကမောမနာလေတူဆေနိုယဦးလေးဘတ်ချူနီ อย <intéress> ่างไรอ่ลงนี่มัอ่ะต้อละมานนที้ทจนเดเดี๋ยีเต็มมึงอ่ด้แล้วใช่เนาะหลังเดียวก็ได้เยอะมากเลยดูสิไขมดแดงนะคะนี่ดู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 เยอะมากขาขาวอวบทั้งนน้นเลยจรคนเลยะ 아吉아吉阿嘿아周아来帮哦哦就安啦他讲猫猫叫咩提米恩那叫聂雷喵阿吉晓得那叫猫猫谁呀他他他他表那提米恩聂雷喵阿吉求呗阿吉老乖呀阿吉谢大喵嘞阿吉谢大喵阿吉谢大喵 <Spike Vir��> อคูเป้แป้นเล่มดนะเสดามะมาละนี่มันไม่ใช่แม่ละกุนโอ้เมื่อชีพเวลาจะเร็งมาพ่ออย่าอุแห่อะโหอย่าอุแห่ฮู้เซนอฟิโดโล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 เน่ยอมมากเลยดูๆๆๆไขหมดแน่ Oho, ya yeah, ya, yeah. khao khao, o wa. Oho, wow. uh -huh. oh, sinu, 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 amia ah, amia tungu. No. Sinu, yoo ma le. Na, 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 na. Masong kaa, masong kaa, sinu, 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 sinu. Mudeng, mudeng, mudeng kaa kaa, masong kaa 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 mu le. Yoo ma le. Yoo ma chú đèo hết giáo lấy mày nè là hú dạ ua nè Nè Hãy subscribe cho kênh Ghiền Để

ที Hello. ่จอดเด็ดอระมาเตงามาเตงานนนคุมินมคุคุชูมินเนาเดเรมนกัจาอันนถมอาทอนอ่ดูไข่มดแดงของเรานะคะดูสิ

오, h w 야 우라. a u d a h sudah, sudah, heeh, c a a n y a h जों जानहा मा सिनया लबतो जियो देला मोर देला नहा मा सिरो छय नुचेनुचे देमफंगा खालेंगा पेनथिंगा नो दिसिंगा ओ नेथमा की पोरना छुने पदि आ छु बशोरा बिया मारे तो हुने बाना य होले मा तो मारा जिन ने बिया मारे आ होलो ला जे जे ना तो हुने एतो ने बाना य होले मा 내가 오, 가 시원시원, 갓, 갓. 이, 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 이. 이, 이. 이, 이. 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 지 이. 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 이.

อ้าวลอกดูไข่มดแดงของเรานะคะดูสิวันนี้ที่เราหาได้นี่รังเดียวนะเนี่ยรังเดียวนะเนี่ยโอ้โหชิโนทีจงาก็ไม่ให้อยากก็ทุ่มย่างอ่ะชิโนอยากอุลามยานอ่ะสิสิที่เจ้าหรือมาอ่เนี่ยมาชิโน,น,นอาจจะหัวช่วยอยากอุ้ร์ทุ่มย,นนย,นนย,ย,ย,ย่างอ่ะช่วยอ่ะสิ โอ้ยแม่เจ้าอย่าเดี่ยวอยู่เลยแม่นี่อย่าฝ่าหม่ำๆมาเลยหนูญุมาโรบะเดินูมาคาวๆอซิซวยทั้งนั้นเลยนะคะดูสิน่ากินมากเลยอ่ะตําเต้าฉไฟฉไฟเติมหิวพอเวลาโอ้โหยอูละสุดยอดเสือกอ่ะ